เหตุผลที่ควรมีที่ปรึกษาอสังหาส่วนตัว สวัสดีค่ะ เปิ้ลฟูริสบ้านพรีเมียมหัวหินชะอำ เปิ้ลเข้าใจนะคะว่าการซื้อบ้านสักหลังเป็นเรื่องสำคัญ และเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกทำเล การเลือกแบบบ้าน การตั้งงบประมาณในการก่อสร้าง การเลือกสินเชื่อที่ใช่ดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดนะคะ หรือแม้กระทั่งการกังวลในเรื่องของวัสดุก่อสร้าง เรื่องเหล่านี้นะคะ หากคุณมีที่ปรึกษาที่ดี ปัญหาเหล่านี้เขาจะช่วยคุณได้ ปัญหาเหล่านี้นะคะ จะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากเลย ถ้าคุณเป็นคนค้นหาหรือแก้ปัญหาเอง แต่หากวันนี้คุณมีที่ปรึกษาอสังหาส่วนตัว จะทำให้เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องง่ายขึ้นมาทันทีค่ะ อยากมีที่ปรึกษาส่วนตัวด้านอสังหาริมทรัพย์ ติดต่อเปิ้ลมาได้เลยนะคะ หรืออยากได้ข้อมูลความรู้เพิ่มเติม ติดตามช่องเปิ้ลได้เลยค่ะ เปิ้ลฟูริสบ้านพรีเมียมหัวหินชะอำ